สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ธาตุน้ำได้แก่ชาวราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนจะรวมอยู่ในธาตุน้ำหมดเลยนะคะ เรามาดูว่าความรักของคุณในช่วงปักนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ธาตุน้ำขอดูธาตุน้ำนะคะ พลังงานของคุณ ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งดาบนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เก่ง มีความสามารถนะคะ เป็นคนที่ฉลาดเฉลียวนะคะ มีไหวพริบที่ดีมากๆเลย แล้วก็คุณอาจจะชอบการแข่งขันนะคะ หรือเป็นข้อ เป็นคนที่แบบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเนาะ เป็นคนเก่ง มีความเป็นผู้นำพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นพลังงานของการตัดสินใจก็ได้ หรือถ้าคุณมีอุปสรรคมีปัญหาคุณสามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของการตัดสินใจเนาะ ไพ่ Wheel of Fortune ช่วงนี้คุณอาจจะมีพลังงานของการเสี่ยงโชคนะคะ มีโชคในเรื่องของอสังหานะคะ หรือโชคจากการเสี่ยงโชคเนาะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของคุณชาวธาตุน้ำ เจ็ดถ้วยนะคะ มีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงที่คุณแบบจะตัดสินใจก็ได้นะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจในช่วงเวลานี้ก็ได้เนาะ ไพ่เจ็ดถ้วยเป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะ หรือคุณอยู่ในจุดที่คุณเลือกได้นะคะ นะ มีคนเข้ามาให้เลือก มีคนเข้ามาให้คุณแบบ ตัดสินใจนะคะ จะทำบางสิ่งบางอย่างนะ อ่ะ มาดูนะคะ พลังงานของคุณในช่วงเวลานี้นะ คุณน่าจะมีความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียนะคะ ที่มันบรรเจิดเนาะ ในช่วงเวลานี้ขอดูพลังงานความรักในช่วงนี้ของคุณนะคะ สามเหรียญ The Fool คุณเกี่ยวข้องกับคนทางไกลได้นะ คนที่ชอบการเดินทาง รักการท่องเที่ยวนะคะ หรือคนที่แบบเขามีความเป็นตัวเองนะคะ รักอิสระเนาะ สามไม้คนไกลชาวต่างชาตินะคะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ เครื่องมือสื่อสาร อ่า พลังงานความรักของคุณในช่วงเวลานี้มีการพูดคุยกันแหละนะ มีการคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ นกมองว่าคุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ด้วยพลังงานไพ่หนึ่งดาบกับสามเหรียญเนี่ย แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดูใจนะ ยัง ยัง ยังให้ความสบายสบายต่อกันอยู่นะคะ นะ อาจจะยังไม่ได้มีสถานะที่แบบ ชัดเจนในเวลานี้ เป็นช่วงเวลาของการดูใจอะ ไพ่เจ็ดเหรียญว่า เออ เนี่ย ความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงอะไร แล้วก็มีพลังงานของการรอคอยนะคะ อาจจะรอคอย อ่า ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ รอคอยที่จะมาเจอกันก็ได้ คุณไปหาเขา เขามาหาคุณอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีพลังงานแบบนี้ขึ้นมาเนาะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีกับชาวธาตุน้ำนะคะ คุณเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีเสน่ห์นะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ไพ่ ไพ่ เอ่อ สี่เหรียญนะคะ นกรู้สึกว่า ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะ King of Swords เดี๋ยวขอดูสิ สี่เหรียญคือ อืม เขามีความหวงแหนคุณนะคะ นะ อ่า ทั้งแสดงออกหรือจะไม่แสดงออกก็ได้ขึ้นอยู่กับคนของคุณ แต่นกมองว่าคนคนนี้ เขามีความจริงจังเนาะ มี มีความอยากจะแบบเป็นเจ้าของคุณนะคะ เออ ไพ่ สิบเหรียญแล้วก็สิบถ้วยเนี่ยนะ น่าจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้เป็นพลังงานของ ชาวธนูก็ได้ หรือว่าเมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของชาว ราศีเมษขึ้นมานะ ชาวธาตุลม อ่า นกมองว่าเขาอะอยากสานต่อความสัมพันธ์นี้ อยากเดินทางมาหาคุณ ดูเหมือนตัวเขาเองนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชัดเจนนะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรเนาะ อาจจะไม่โรแมนติกมากนัก แต่เขาเป็นคนที่แบบ รู้สึกอย่างไรก็พูดแบบนั้นนะคะ พูดน้อยๆนะ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้ เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ คนคนนี้เป็นม่ายได้ เขาคิดถึงคุณนะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขา เขาดูจริงจังอะนะ เขาดูจริงจังเนาะ ถ้าดูจาก หน้าไพ่นะคะ เขารู้สึกอย่างไรคะ อืม ไพ่ The Sun อีกแล้วนะคะ ไพ่ ไพ่ที่แบบขึ้นมาตอกย้ำว่า โอเค เขา เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ อ่า นะ เข้ามาตอกย้ำไพ่สองใบนี้นะคะ ไพ่สิบถ้วยแล้วก็ไพ่สิบเหรียญนะคะ นกมองว่าตัวเขาเองเนี่ย รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่เนาะ อยากย้ายงาน ย้ายที่อยู่อาศัย อยากเดินทางมาหาคุณอ่ะ มีการอยาก อยากยกย้ายมาอยู่ใกล้คุณนะคะ มีความคิดถึง นกมองว่าคนคนนี้เป็นพลังงานของเนื้อคู่คุณได้ด้วยนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำ คุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่แล้วนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบกลัวนะ กลัวในเรื่องของความรักอยู่เหมือนกันเนาะ เป็นคนเก็บตัว เป็นคนเก็บความลับเก่งนะคะ เป็นคนที่แบบอาจจะไม่ได้ไว้ใจใครง่ายนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเจอคุณเนี่ยเหมือนคุณเป็นแสงสว่างนะคะ อืม แสงสว่างที่เข้ามาในชีวิตเขาเปรียบเสมือนดวงตะวัน ความสดใสนะคะ ความอบอุ่น ความสุขนะคะ นะ ความสว่างอะไรอย่างเงี้ยนะ เปรียบเสมือนดวงตะวันน่ะ นะ ที่เข้ามาทำให้หัวใจของเขาเนี่ยนะ มันมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนกมองว่าเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกกับคุณแบบเต็มสิบมากๆนะ ขอดู action ของเขาสิคะ เขาจะทำอย่างไรต่อ ในเมื่อเขาคิดขนาดนี้แล้วนะคะ อยากเป็นครอบครัว อยากแต่งงานนะคะ เนี่ย อยากมีคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ อยากทำให้คุณมีความสุข เขาเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่หน้าอ่อนกว่าวัยก็ได้ มีพลังงานของชาววันอาทิตย์ขึ้นมาด้วยค่ะ ขอดู action ของเขานะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ โอ้โห ทุกคน ไพ่ดีมากสำหรับพลังงานชาวธาตุน้ำในช่วงปักนี้นะคะ นกบอกเลยว่าเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะแบบถูกขอคบ ขอแต่งงานนะคะ อืม คุณกำลังจะได้เจอความรักดีๆ รักที่ใช่นะคะ จะมีคนเข้ามารักคุณ ดูแลคุณ ปกป้องหัวใจคุณนะคะ นะ ไพ่หนึ่งเหรียญเป็นพลังงานของชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ หรือรักแรกพบรักที่ใช่นะคะ คนที่เขาอยากจะรักคุณ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คนที่เขาอยากเปิดรับคุณ เปิดใจให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาหยิบยื่นมาให้คุณก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย เหมือนฟ้าประทานอะอะไรจะเลิศขนาดนี้นะคะ ทั้งไพ่เดอะซันก็คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เนาะ เออ ความรักครั้งใหม่นะคะ คนใหม่ๆก็ได้ คือเหมือนกับว่า ถ้าชาวธาตุน้ำนะคะ คุณโสดมานานเนี่ย คุณก็จะมีความรักครั้งนี้เข้ามานะ เป็นรักครั้งใหม่ แล้ว ถ้าคุณรอที่จะเจอใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณกำลังจะเจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ คนที่คุณก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะ เป็นพลังงานแบบนั้นเลยอ่ะ เป็นรักแรกพบได้นะคะ เป็นคนที่เขาเข้ามาแล้วอยาก support คุณ เห็นคุณเห็นค่าในตัวคุณนะคะ นะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะ เนี่ยดูสิ ไพ่สี่ใบเนี้ย ไพ่ The Sun ก็เป็นไพ่ของการที่คุณกำลังจะสมหวังจะสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ชีวิตเนาะ อ่า นกก็ดีใจกับคนที่ได้เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็คุณเปิดมาเจอพลังงานนี้ด้วยอ่ะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประทานความรักครั้งนี้มาให้คุณเลยอ่ะนะ เป็นความรักที่คุณคู่ควรเนาะ ถ้าถามว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป action ของเขาอ่ะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกมั่นคง เขาจะทำให้คุณรู้สึกได้ว่าคุณสำคัญ แล้วก็มี มีค่าต่อใจเขามากๆอะค่ะ ให้ judgment การเปิดเผยนะ อาจจะเป็นการที่คุณและเขาได้เปิดเผยความสัมพันธ์นี้นะคะ คนคนนี้จะมาปลุกให้คุณเนี่ยนะ ปลุกไฟในใจคุณ ปลุกให้คุณเนี่ยอยากจะมีความรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือเป็นการประกาศนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ การประกาศให้ ให้คนรอบข้างก็ได้นะคะ เอ่อ ว่าคุณเป็นอะไรกันเนาะ เป็นการแบบเปิดเผยสถานะก็ได้ความชัดเจนนะคะ อืม เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะ ไพ่ judgment น่ะ judgment นี่คือเป็นพลังงานที่คุณอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือคนคนนี้คือคนที่คุณแบบ อยากเจอคนแบบนี้นะ คุณกำลังจะได้นะคะ จะได้คนแบบนี้ อืม เหมือนได้เจอคนที่เรารอคอยนะ เหมือนความรักของเราจะได้สำเร็จสักทีอะนะคะ นะ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง ฟ้าเปิดทางนะคะ นะ มาดูไพ่สรุปนะคะ หรือว่า ไพ่อยากบอกอะไรให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วง ปักนี้คลิปนี้นะคะ ไพ่หกไม้เนาะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาแบบ สังคมให้การยอมรับนะคะ คนเก่ง คนที่ฮอต คนที่แบบ เอ่อ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของไพ่ The Lovers โอ้โห ไพ่เนื้อคู่แบบ ขึ้นมาเยอะนะคะ นะ ทั้งคู่ Twin Flame นะคะ อ่า คู่ Twin Flame แล้วก็คู่ของแบบ เป็นเนื้อคู่นะ มีหลายๆแบบนะคะ เพราะว่าขึ้นมาหลากหลายมาก ก็เป็นพลังงานที่แบบดึงดูดซึ่งกันและกัน จะมีคนเข้ามาแบบคลั่งรักคุณนะ นะ เป็นสายแบบคลั่งรักนะคะ คุณและเขาเนี่ยจะมีแรงดึงดูดต่อกันแบบ เกินต้านทานนะคะ อ่า เป็น เป็นการตกหลุมรักนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้คน คนที่กำลังจะมีความรักเนาะ อ่า นกมองว่า ถึงเวลานะคะ ที่ตัวของชาวธาตุน้ำนะคะ คุณกำลัง จะมีความรักเข้ามานะ ทำให้คุณหัวใจเต้นแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำให้ โลกของคุณเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ อืม ไพ่สามถ้วยนะ คุณ คุณจะเจอคนคนนี้ผ่านเพื่อนก็ได้ ผ่านสังคม ผ่านสถานที่ที่มีเครื่องดื่มนะคะ งานเลี้ยงงานสังสรรค์ก็ได้ แล้วก็ไพ่ The Lover ก็เป็นพลังงานของคนที่แบบ อ่ะ อาจจะเจอกัน ในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ มีต้นไม้ มีแม่น้ำ มี ดอกไม้ มีอะไรอย่างเงี้ย เออ คือแบบเป็นธรรมชาตินะคะ หรือคนคนนี้ แอบรักแอบชอบคุณมานานแล้วก็ได้ แล้วเขาก็แบบไม่เปิดเผยตัวนะคะ ถึงเวลาที่คนคนนี้เขาอาจจะเปิดเผยตัวบอกความรู้สึกกับคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ หลากหลายนะ คุณก็ลองดูว่าพลังงานไหนเป็นของคุณนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ พลังงานไพ่สามถ้วยข่าวดีในเรื่องของความรักนะ ข่าวดีเรื่องดีๆ ความสุขกำลังจะเกิดขึ้น กับความรักของคุณนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร นกมองว่า คุณกำลังจะได้เจอกับความรักที่เขามั่นคงกับคุณน่ะนะ แล้วคนคนนี้ เขามีความมั่นคงแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกนะคะ หรือสถานะของเขาอะนะ เขาโตแล้ว เขาดูแลคุณได้ support คุณได้นะคะ นะ เป็นพลังงานของเจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้นะคะ สำหรับคนคนนี้ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟัง ทุกการสนับสนุนให้กับ ช่องของเราเสมอมานะคะ ใครสนใจนะคะ อยากจะดูเพิ่มเติมเป็นพลังงานของคุณเองนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถาม แล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขในความรัก แล้วก็ดีใจกับพลังงานนี้ด้วยนะ โอเคค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ